สวัสดีค่ะ ขออนุญาตถามค่ะ ขออนุญาตถามไว้นะมาซื้อหรือมาขายคะนี่
เอามาขายจ้า
เอามาขายขายหมดแล้วบ่
บ่จ้าเหลืออยู่สี่โตจ้า
บ่แต่ค่ะงัวอยู่ไสนี่
อยู่อั่นฝั่งพู้นจ้าก็เลยเลาะเบิ่งห่าได้ซื้อเมือนำ
พุ่นจ้ะ
โอ้ค่ะหอยอยู่ไสค่ะคือสวยแถบพาดนะคะมันเมื่อตลาดนี่ ห้อยหอยสวยอีหลี
อยู่อั่น อำเภอเมืองกาฬสินธุ์จ้า
อ๋ออำเภอเมืองกาฬสินธุ์หอยหยังนะจ้า
ห้อยเปรมกับห้อยเตยจ้ะ
หอยปีม
เปรม
เปรม
เปรมกับหอยเตย
จ้ะ
งัวอยู่กาฬสินธุ์เอางัวมาขายแล้วก็มาหาซื้อต่อบ่ค่ะ
แม่นจ้ะ
อยู่ฟาร์มเขาเลี้ยงไว้หลายบ่คะห้อย
ก็หาหกโตนี่แหละจ้ะ
เป็นหอยที่สวยที่สุดในตลาดเลยนะคะแต่ว่า
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ก็กันแอบถ่ายเพิ่นตั้งแต่คลิปแรกนะคะแอบถ่ายเพิ่นว่าในหอยอย่างก็สวยแต่ตอนนี้
<laughs>
เป็นตาขายงัวดีแล้วงัวหอยสวยปานนี้นะวะ
จ้ะ อันนี้ซ่องยังนี่พี่
ช่องสาวบ้านขามค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวหนูไปติดตามจ้ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ หอยสวยค่ะ สวยอีหลีเดี๋ยวให้ถ่ายเบิ่งมุมกว้างนะคะ
จ้ะ <laughs>
สวยเป็นนางแบบได้เลยนะคะเพิ่นคือสิขายงัวดีเนาะค่ะเพิ่นสวยเนาะได้หอยสวยปานนี้
จ้ะ
เลือกซื้อเดี๋ยวบอกนะคะว่ามื้อนี้เขาเน้นงัวจังไดคะเขาเน้นซื้องัวจังได
มื้อนี้ อั่น ราคามันแบบว่า เป็นเงียบเงียบหนูบ่กล้าซื้อกลับบ้านดอก
เลาะเบิ่งซื่อซื่อจ้า
แม่นจ้ะ เลาะเบิ่งซื่อซื่อเพราะว่าของเจ้าของก็ขายบ่ทันได้เบิด
เอามาหลายบ่คะมื้อนี้
เอามา ห้าตัวจ้ะ ได้ขายควายตัวเดียว
อ๋อ
แม่น วัวเหลือสี่ตัวก็เลย
เลาะเบิ่งแต่ว่าคันสมมุติว่าเฮาเน้นงัวเฮาสิซื้อคันสมมุติว่าเฮาซื้อเฮาสิซื้อเป็นงัวไทยกลางหรือว่างัวบราหมันงัวงาสวยงามคะปกติ
แม่น ถ้าเป็นช่วงนี้เป็นวัวเนื้อเด้อจ้ะ
อ๋อ
วัวเนื้อราคาหมื่นกว่าบาท
เน้นงัวเนื้อเป็นราคาหมื่นกว่าบาท
แม่นจ้า
แม่นจ้ะ
พอได้ขายใส่ออกพรรษานี่
อ๋อ
เป็นหน้าบุญหน้างาน
ค่ะเฮาซื้อเฮาจับไปขายต่อหรือว่าเฮาไปขุนคะ
ก็ ถ้า ได้กำไรหนูก็ขายต่อจ้ะ แต่ว่าคันขายบ่ได้หนูก็ขุนซะเกิน
จ้า เอาซุแนวซื้อซุแนว
เอาซุอย่างจ้ะ
เอาซื้อแนวซื้อแนวสวยเก่งนะคะคนสวย
ซื้อนำบ้านมาขายก็ซื้อจ้ะ
โอ้ค่ะ ยอมอีหลีสวยค่ะ สวยยอมแพ้เลยนี่
จ้ะ
สวยทั้งคู่ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะฮอย
จ้า
ค่ะ นายฮอยหอยเปรมกับหอยหยังก็ค่ะ
เต้ย
ห้อยเตย
หอยเตยกับหอยเปรมนะคะนายหอยที่สวยที่สุดในตลาดมื้อนี้แล้วค่ะ สวยมากหุ่นดีเหมือนนางแบบเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วเลาะเบิงงัวนะคะหอยแล้วมันเลาะเบิงงัวว่าจะเอาไปขายต่อค่ะ หอยสวยอีหลีค่ะ ย้อมหุ่นเลยค่ะ ขนาดเขาเป็นสาวสาวแท้ๆเขาเป็นหญิงแท้เขายังย้อมหุ่นเพิ่นหุ่นเพิ่นสวยกว่าหุ่นผู้หญิงอีกนะ สวย นี่ค่ะงัวผูนะ โอ้ยอยากหูราคางัวผูเนาะ สวัสดีค่ะงัวผีบ่
ครับผม
เปิดไปเท่าไหร่คะนี่งัวผูตัวนี้
ตัวผู้ตัวนี้เปิดมาอยากได้30,500ครับ
30,000กับ500 ขออนุญาตติดไหมคะ
ครับผม ครับ
30,000กับ500 ค่ะ
ครับ 35,000ครับ
งัวจักปีเหรอบุพี่
ว่าสิอยู่วัง3 ปีอยู่หรอครับ
โอ้งัว3ปี 30,500เนาะ
ครับ ครับ
3 ปีงัวผูค่ะสายเนื้อค่ะ
สายขุนสายเนื้อไปนะครับ
สายขุนสายเนื้อสายขุนนะคะ
ครับผม
หรือว่าผู้ใดอยากเอาไปไว้คุ้มฝูงคุ้มอันนี้ก็ได้อยู่หรอกเนาะ
ครับคุ้มฝูงได้ครับ
คุ้มฝูงได้อยู่
ครับ
เพราะว่าโครงสร้างแล้วได้อยู่แล้วก็ปลามันแล้วนี่
ครับผม
ค่ะ มีตัวเดียวนี่บ่
นี่ตัวเดียวครับ
โอ้35,000ฝากเบอร์โทรแน่ห้อย
084
084ค่ะ
293
293ค่ะ
7827ครับ
7827ค่ะ
ครับผม
ห้อยยังนะจ้า
เอกครับ
ห้อยเอก
เมื่อวดีครับ
ห้อยเอกเมยวดีนะคะค่ะผู้ใดสนอกสนใจโทรหาห้อยเอกเมยวดีค่ะ
ครับผม
ส่งจากกิโลค่ะห้อย
นี่ผมบ่ได้ส่งครับ
อ๋อ
เพราะว่าเรายังคุยกันเพราะว่ามีรถส่งอยู่แล้วครับ
บ่ คือราคานี่คือราคาเราบ่ได้ส่งแต่ว่าสมมุติว่าใครอยากได้ก็สามารถติดต่อหารถไปส่งเฮียนใดนะคะ
ครับผม ครับ ครับผม
หรือว่าจะมาเอารถมาขนเอาเองก็ได้นะคะ
ได้ครับ ครับ
ค่ะห้อยเอกนะคะขอบคุณค่ะห้อยค่ะ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ งัว เริ่มเมื่อยอยากนอนแล้วนะงัวก็ได้ นะคะนั่งฟาตลาดนั่นไงสองสาวมาตลาดเพิ่นจะย่างเลาะหาเบิง มีนางฟ้ามาตึงว่าบ่ เน้นเนื้อค่ะ สวัสดีค่ะเปิดไปเท่าไหร่คะนี่
เปิดไป22,000ครับ
22แม่ลูก
แม่นครับ
ลูกสาวนะคะแต่ลูกแล้วออกสี อหย่างเขาเอิ้นจะยังนี่พี่
สี ยังล่ะ
หนูขออนุญาตติดมั้ย
สีดำกับว่าดำมั้ง
สีดำกับไม่ดำสีตาลนะคะ
เออสีตาล
สีตาลค่ะลูกสาวจักเดือนเหรอบุนี่
ว่าลูกมันได้ประมาณ 6 เดือนมั้ง
ค่ะ ลูกแรกคือลูกอะไรคะ
ได้ลูกสามแล้วดิ
ลูกสามค่ะ โอ้ค่ะลูกสามนะคะโอ้ <laughs> ใต้กระตกระวังเพิ่นนะฝากเบอร์โทรนะคะเอามาจากโตมือนี่
เอามาหลายตัวอยู่เดี๋ยวอยู่
ใส่ตัวนี้แม่นบ่นี่
อันนี้ก็แม่น
เอาตัวนี้เท่าไหร่คะนี่
อันนี้28,000
28,000ลูกสาวคือกันบ่คะ
แม่นครับ
ลูกที่เท่าไหร่แล้วคะนี่
ลูกสองตัวนี้ลูกสอง
ลูกสองลูกสาวค่ะลูกเพิ่นจักเดือนแล้วบ่คะ
ลูกก็สิประมาณ4 เดือนนี่มั้ง
ลูก4 เดือนนะคะ
อืม
ลูกสอง 28เรามีบ่คะนี่ใส่ตัวใด
สองสอง หมดแล้วเดี๋ยวอยู่สองโคม
มืดแล้วเหลือสองโคมมื้อนี้มาจากโคมค่ะ
มื้อนี้เอางัวมา10ตัว
มื้อนี้เอางัวมา10โตเหลือแต่ว่าเหลืออยู่สองโคมนี่แหละค่ะคันผู้ใดอยากได้ก็คือโทรมาหาห้อยยังเนาะค่ะ
เหลือสอง ห้อยวินครับ
ห้อยบินฝากเบอร์โทรเนี่ยค่ะห้อย
087
087ค่ะ
852
852ค่ะ
6717
6717ค่ะห้อยบินนะคะงัวอยู่ไสคะห้อย
อาสมาศครับ
งัวอยู่อาสามารถ ส่งจากกิโลค่ะห้อย
มันบ่ได้ส่งเลยครับ
อ๋อราคานี่บ่แม่นราคาส่งนะคะแต่ว่าก็สามารถที่จะติดต่อหารถส่งให้ได้
แม่นครับ เออแต่ว่าติดต่อกันได้อยู่
ติดต่อกันได้คันโทรมาก่อนโทรมา คุยกันก่อนเรื่องการส่งการหาจังค่อยว่ากันเนาะคะ
ครับ
อันนี้ก็คือ28นี่อยากหายจักหน่อย ค่ะ
โหลครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับ
คมนี่เท่าไหร่พ่อ หนูขออนุญาตติดในเด้อ
18,000ครับ ครับผม
18,000
ครับลูกปูครับ
ลูกผู้
ครับ
18ลูกที่เท่าไหร่เพิ่นแล้ว
ลูกแรกลูกสองนี่แหละครับ
อ๋อลูกแรกลูกสองนี่นะคะ
ครับง้อแม่มัน
แม่นี่คือเขาเป็นจังสันเขาธรรมชาตินะคะขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อย
แม่ครับ หัวโล้นครับหัวโล้นครับ
ราคาก็ พอจับพอบายเนาะไปขุนเนาะอันผู้ใดมักที่สิขุนแต่ก็นี่ลูกผู
ครับ ครับผม
ค่ะมีแม่เดียวนี่บ่
ครับเหลือคมเดียวเลยครับ
โคมเดียวเอามาจากโคมค่ะมื้อนี้
เอามาหาตัวครับ
เอามาหาตัวเหลืออยู่ตัวหนึงก็แสดงว่าตลาดก็เดินอยู่นะ
ครับ ครับผม
ก็บ่ได้เงียบปานใดเนาะ ค่ะฝากเบอร์โทรเนี่ยค่ะห้อย
088ครับ
088ค่ะ
066
066ค่ะ
8907
8907ค่ะ
ครับ
งัวอยู่ไสคะนี่
งอยอดอาสมาครับ
งัวอยู่สามารถมาน้ำจุดเดียวกันกับหอยบางหันนะคะหอยยังเนาะค่ะนี่
ครับครับครับผม ไม่เต้ครับ
หอยเตอาจสามารถนะคะผู้ใดสนอกสนใจโทรหาหอยเตเนี่ยค่ะราคาถือผู้ใดมักสายที่ว่างัวเขาเอิ้นงัวไทยปอกเนาะ
ครับผม ครับ ก็บอกครับแค่กลาง
ไทยกลาง
มันจอกว่ามันอ่ะมันหัวโล้น
อ๋อก็คือสิสามารถพัฒนาต่อได้อยู่เนาะเอาประมาณมาสดๆมาอย่างก็ไปพัฒนา
ครับผม ครับผม ส่งให้ 100 โลครับ
ส่งให้100 กิโลอีก
18,000ครับ
อ๋อ18,000ส่งให้100 กิโลนะนี่
ครับผม
ใจใจแล้วว่ะ
ครับ
หอยใจใจราคา18,000แถมส่งฟรี100 กิโลอีกนะ
ครับผม
ต่อรองได้อีกคันผู้ใดโทรมา
ครับผม
เนี่ยนะคะ
ครับ
เพราะว่างัวนี่คือขาดน้ำเลี้ยงจังน้อยซื่อๆหรอไปขุนเนาะ
ครับกินยาดีครับ
กินหญ้าดีก็เลี้ยงธรรมชาติมาหรือมั้ง
ครับ ครับครับ
ค่ะ
ขาดน้ำเลี้ยง
งัวจังสีสิเป็นข้อดีของมันก็คือให้ลูกที่เนาะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะหอยค่ะ
ครับผม
ขอบคุณนะคะขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาตนะครับ
ค่ะพ่อ เอาไปลูกไปไปลูกไป
อะไรมันก็มันครับ เพราะว่า
อ๋อ สวัสดีค่ะพ่อฝากใช้ของใดของพ่อนั่น
ผมเบื่อกับมูนี่
อ๋อเดี๋ยวพ่อขอหนูขออนุญาตติดในเด้อ อันนี้มันว่าพ่อ
บ่ครับ
อันนี้บ่
มีมันมานำกันนี่ครับนี่มานำกันนี่มูนี่ครับเออบ่นี่แม่นกับลูกนี่
อ๋อนี่บ่ อ๋อนี่มาน้ำกันนี่บ่
เออมานำกันมานำกัน
โอ้พ่อเนาะบ่แมน ไปต่อค่ะ ค่ะ งบกับปูกับหลายแล้วนะมื้อนี้งัวหลาย ต่อเสนะ โอ้ เขาจะไปไสต่อ ไปต่อไปให้มันสุด ของขอบคุณพากันงัวกับเมื่อยคนกับเมื่อยมื้อนี้เอ้ามื้อนี้อากาศมันดีคือใดบุงัวนอนหลายหลาย แสดงว่ามื้อนี้อากาศดีงัวนอน <laughs> แต่นอน เออ
ไว้รถไว้
นอนเหมือนสุโตนะคุณนะ ลูกค้ามาแล้วตื่นทำแม่
เอาไปเป็นอันเล็กก็ได้ นี่จอดอยู่รอเนี่ย
พ่อสวัสดีค่ะ เปิดไว้เท่าไหร่คะ
นะครับ
เปิดไว้เท่าไหร่คะพ่อเนี่ย
ตัวนี้ โอ้ย500โอ้ยตัว
65 65 65 100หามต่อ
หาตัว หา ตัวนี้ 90
เดี๋ยวพ่อหนูขออนุญาตนะ
ตัวนี้90ตัวอะไรครับตัวนี้
ตัวนี้90ต่อได้ อันนี้65
แต่พวกเอาสึกกัน อันพวกสึกกันหายพี่ก็ได้
65 อ๋อขันบอกถือกันให้ฟรีก็ได้พอแล้ว
ครับว่ามันยัง
ไม่ได้ยาก อันนี้แฟนซีนะนี่
กาทำบุญไหมพอผมวิ่งไหลอยู่
โอ้
ทำบุญก็ได้ผมไม่มีปัญหา
อ๋อโอเค
ห้อง90ตัวนี้
อันนี้90งัวแฟนซีนะตัวนี้ลายคุณแฟนซีนะคะ
ราคาขายเนี่ย
ก็ถือกัน ให้ฟรีก็ได้ อันนี้ 95 ต่อ
มัน 65ตัวนี้
อันนี้เดี๋ยวแม่นบ่
บ่แม่นของผม
อ๋อบ่แม่นนะ
ตัวนี้ผมทำบุญก็ได้เอาฟรีก็ได้อยากได้ฟรีเอาฟรีผมทำบุญได้อยู่
โอ้ พ่อฝากเบอร์โทรนะคะ
ครับบ่ต้องมาทำวัดเบอร์โทรผมบ่ถือ
เอาซื้อพ่อซื้อหยัง
กันสิถือผู้หญิงโทรมาเมียจะด่าผมแหม
โอ้เมียสิด่าพ่อเราเลยบ่ถือเนาะ
ครับเลยบ่ถือ
พ่อหยังค่ะขออนุญาต พ่ออะไรคะ
พอสุนทรอินทดก
อยู่งัวอยู่ไสคะพ่อ งัวอยู่ไส
งัวผมอยู่ไส
ค่ะ
กันอยู่ไส อยู่ไกลอยู่ไกลคืออยู่นี่
ไม่ถ้าเขาจะมาดูพ่อว่ามีเบอร์โทรค่ะเพิ่นจะไปเบิ่ง
ไปว่าปีปทุม
บ้านใดคะพ่อ
บ้านเสโกกตำบลเสโกกอำเภอปีปทุมนี่นะ
อ๋อค่ะ
ครับครับครับ
ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพ่อค่ะ พ่อเสวัสดีค่ะ ใส่หลังงัวพ่อคะ เท่าไหร่คะนี่พ่อ
จะได้เช่าซื้อ
สาวซีแม่ลูกนะคะ เมื่อยแล้ว ลูกค้าว่าคำแล้วเอ้ยสวยแล้ว อากาศดีอยากนอนแล้ว เมื่อยแล้ว <laughs> เออ มามาลูกลูกลูกค้ามาแล้วตื่นตื่นตื่น ตื่นตื่นตื่นลูกอะเออว่าขายแล้ว
ยกหาแล้ว
เออ
แม่ลูกอยู่ในเจ้าซี่
ลูกที่เท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ตัวนี้ลูกที่สอง
เอาอีหยังอยู่หูนี่ <laughs> มัดผมให้พร้อม <laughs> โอ้ เอามาจากตัวค่ะพ่อ
เอาว่าสี่ตัวในเพียหาตัว
เอามาทีเดี๋ยวเมียกลับขึ้นหา
ขายยากขายยาก
ขายยา
ขายขาดทุนแท้ยัง มีผู้ซื้ออยู่
เอา
ขายขาดทุนยังมี อันนี้ซื้อว่าเช่าหายสิขายเช่าซี
อ๋อ ซื้อมาเข้าหาจะขายเท่าสิ
แม่นครับ
ขายลุกไปเลย
ขายหมดไปเลย
ลูกที่เท่าไหร่แล้วก็
ส่วนในทอง
อะไรมันถึงไปผัว
ที่สามตัว
เอาผสมแล้ว
แม่นผสมแล้ว แต่ว่าบ่ทันผ่าน
ว่าให้พันหรอก ลูกผู้
บ่ทันผ่าน ลูกตัวดีแม่ตัวดีหนัง
เออ ลูกแล้วงามอยู่หนางามอยู่
ซื้อมาเช่าหาสิขายเช่าซี ยังบ่มีผู้ซื้ออยู่
<laughs> คือว่าเศร้าหาสิขายเศร้าสิบ่มีผู้ซื้อมันก็ไม่อยากคิดนะ ขออนุญาตติดนะเด้อพ่อ ค่ะซื้อมาเศร้าหาสิขายเศร้าสิว่ามีผู้ใดซื้ออยู่
บ่มีผู้ใดซื้ออยู่ เดี๋ยวนี้คันมีผู้ซื้อขายเลยเช่าซี
อ่า
มื้อเช้าห้องเช่าหา ต่อขึ้น
ค่ะ
บ่มีผู้ใดถามบ่มีผู้ใดซื้อ เขาให้ตั้งแต่22
22แต่เราอยากได้เศร้าสี่
แม่นขาดทุน1,000
ขาดทุน1,000ขาดทุนกันยังสิขายอยู่บ่พ่อ
ขายครับขายว่ามันหลายแม่อยู่บ้านมันหลาย
อ๋อเอามาซื้อมาหลาย
มันหลาย
อันนี้เพิ่นขนไปนี่เพิ่นขายเลยขายแล้วมันวันนี้
กลับบ้านมั้ง
อ๋อกลับบ้าน
ง่วงบ่ได้ขายมื้อนี้ง่วงบ่ได้ขาย
โอ้มื้อนี้ตลาดเงียบบ่พ่อ
ตลาดเงียบครับ ไอ้ ขนาดสิขายขาดทุน1,000ยังไม่ผู้ซื้อเลย
อ๋อ
แม่บ่ขี้ร้ายเด้ครับ หนังดี ตัวดีหนังดี
แม่นอยู่บ่ขี้ลายค่ะ ตัวดีหนังดีลูกแล้วก็งามอยู่นะ
ลูกก็งามลูกก็ยกดี
24ลูก
โครงสร้างดี
ไปขุนเนี่ยจักหน้อยเพราะว่าแล้วอาจสิขาดเลี้ยง
ไปรุ่น ไปรุ่นเอาซื้อสองได้สาม
ไปรุ่น อันนี้เป็นรุ่นนะคะซื้อสองได้สาม24เนาะ
ซื้อสองได้สาม
อืมค่ะ
แต่ว่าคันบ่ได้ขายมื้อนี้ไปตลาดอื่นก็สิไปห้องเช่าหกเช่าเจ็ดที่เก่าล่ะ
ค่ะ
อันนี้มันลงหาแล้วก็เลยลดลงมาครับเจ้า
อืมค่ะ กับไปต่อตลาดใหม่เนาะค่ะ
ครับผมแต่เห็นเขาว่าเขาเป็นน้องกรุงมาแต่มื้อนี้
ค่ะ
ผมก็บ่แน่หรอก
อืม
เราเบิ่งอีกจักหน่อยก่อนญาติมันแล่นหนีเงิน
ค่ะ
ถ้ามีผู้ซื้อเลี้ยงอีกแม่หนึงปลูกที่เสางัวฝรั่ง
โอ้
ไปทายให้เจ้าบ้านได้ไปให้เจ้าบ้าน
มีแม่หนึงนะคะผูกอยู่เสางัวฝรั่งพอแล้ววะ โอ้นี่เมียแล้วสินอนแล้ว ยืนหาลูกค้าลูกค้าบ่มาจักเทื่อ โอ้
นี่งัวฝรั่ง ราคาบ่หลายเลยครับ
โอ้โอ้
งัวตัวนี้15,000
โอ้15งัวฝรั่งเป็นลูกกระทบค่ะ
15,000
ลูกกระทบ
งัวฝรั่งลูกหู
15ลูกสาวหูกระทบ
ได้ หลายเดือนแล้วดิ
ฮะ
ได้ปีกว่าแล้วดิ
เมื่อปีกว่าแล้วแต่ว่า
พร้อมขึ้นพร้อมผสมแล้ว
แล้วฝรั่งเพราะว่าตาแล้วก็เป็นอันสีอันน่ะอหย่างเขาเอิ้นตาสีน้ำเขาเลยนะ
สีน้ำเขา
อืมค่ะ เป็นฝรั่งอีหลีค่ะ สูงกันสิประมาณ135 140พุ่นละ
140บวก
ค่ะ
ราคาจะได้15,000
อยากได้15เป็นราคาอยากได้ซื่อๆนะคะ
ถ้าอยากได้ครับต่อรอง
ราคาอยากได้ต่อรองได้อีก
ต่อรองได้อีกครับ
เอา <laughs> 15ค่ะ สาวหน่อยงาม
มันงัวเป็นงัวตาน้ำเขา
ๆงัวตาน้ำเขาเออลูกจะว่าเขาไม่เนี่ยงัวตาน้ำเขาฝรั่งแดงหมดจมูกแดง
แดงหมดคนแนว
แดงหมด
เล็บกระแดงครับเล็บกระแดง
เล็บกระแดง
เล็บกระแดงจมูกกระแดงตากระแดง
ฝรั่ง ตากระแดงเล็บกระแดงจมูกกระแดง
มันได้หมดคนแนวนะ
อ๋อค่ะ
มันได้หมดทุกอย่าง
ได้หมดทุกอย่างพ่อฝากเบอร์โทรเนี่ยจ้า
098
098ค่ะ
650
650ค่ะ
7323
7323
พ่อเสสีสำเร็จ
พ่อเสสีสมเด็จนะคะ
ครับผมครับ
ค่ะไปแล้วนะคะ อันนี้งัวไล่เสือค่ะ